ศาสตร์แห่งความสุขตอนที่ ห้า มาสร้างนิสัยแห่งความสุขกันเถอะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Start with Wai Podcast จุด Start ความคิดและแรงบันดาลใจไปกับผม ไวธนาวัฒน์มาลบุภาผู้ร่วมก่อตั้งไพรซ่าครับ ใน episode นี้นะครับจะเป็นบทสรุปของคอร์สออนไลน์ ของ Professor Santos นะครับแห่ง Yale University คอร์สที่ชื่อว่า The Science of Well-being เป็นตอนสรุปแล้วครับ วันนี้เนี่ยก็จะมาพูดคุยกันนะครับจาก สี่ episode ก่อนหน้าเนี่ยเราทำความเข้าใจกันไปแล้วนะครับว่าเราจะมีความสุขได้เราต้องทำอย่างไร แต่มันจะไม่เกิดขึ้นเลยหรือเราจะไม่มีความสุขมากขึ้นเลยครับ ถ้าเราไม่ลงมือทำใน episode นี้นะครับ Professor Santos เขาเลยบอก สอง เทคนิคครับ ซึ่ง สอง เทคนิคนี้เนี่ยจะเป็น สอง เทคนิคที่จะทำให้คุณเนี่ยเอาความรู้ใน สี่ episode ก่อนหน้าเนี่ยเอาไป take เอาไป put it into action take action กับมันทำให้มันเกิดขึ้นจริงทำให้คุณปรับนิสัยได้จริงๆ และทำให้คุณมีความสุขได้มากขึ้นอย่างจริงๆนะครับ ไปดูเทคนิคที่หนึ่งกัน เทคนิคที่หนึ่งเนี่ยเรียกว่า situation support หรือการที่คุณสร้างสิ่งแวดล้อมขึ้นมาที่มันเกื้อหนุนทำให้คุณสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้อย่างง่ายดายมากขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างแบบนี้ครับ มีงานวิจัยนะครับของเอ่อนักวิจัยที่ชื่อว่า Painter เมื่อปี สองพันสอง เขาทำวิจัยอย่างนี้ครับว่าเขาอยากรู้จังเลยว่า ถ้าเขาจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้คนบริโภคลูกกวาดน้อยลงในที่ทำงาน เขาจะทำได้อย่างไรนะครับ เขาทดสอบอย่างนี้ว่า กรณีแรกนะครับ สถานการณ์แรกเขาเอาเอ่อลูกอมนะครับ ไปตั้งไว้บนโต๊ะทำงานเลยนะครับ แล้วให้คนทำงานนั่งทำงานไป แล้วก็มีลูกอมตั้งอยู่บนโต๊ะทำงานเลยนะครับ อันนี้กรณีที่หนึ่ง กรณีที่สอง ตั้งโถลูกอมเนี่ย ห่างออกไปจากโต๊ะทำงาน สอง เมตร ผลปรากฏว่า นะครับ อยากรู้อยากจะวัดผลนะครับว่ากลุ่มคนทั้งสองกลุ่มนี้เนี่ย กลุ่มไหนที่บริโภคลูกอมมากกว่า ผลปรากฏว่านะครับ กลุ่มคนที่มีลูกอมเนี่ยตั้งอยู่บนโต๊ะทำงานเลยนะครับ บริโภคหรือกินลูกอมมากกว่าอีกกลุ่มหนึ่งที่แค่ตั้งห่างออกไปสองเมตรนะ มากกว่าถึง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว แปลว่าอะไรครับ แปลว่าการที่คุณจัดสภาวะแวดล้อมเพื่อเอื้ออำนวยให้คุณมีพฤติกรรมที่เหมาะสมเนี่ย มันจะช่วยคุณได้อย่างมากเลยทีเดียว โดยที่คุณไม่ต้องมานั่งแบบควบคุมตัวเองมากนัก แค่ปล่อยให้ตัวคุณเองไปในทิศทางที่คุณตามธรรมชาติอะนะครับ ถ้าคุณมีสิ่งแวดล้อมที่เอื้อให้คุณ กระทำไปในทิศทางที่ดี อย่างดีมีสุขภาพ มันก็จะเป็นไปในทิศทางแบบนั้นนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นนะครับคุณจะเอาเทคนิคอันนี้เนี่ยมาปรับใช้ในการสร้างนิสัยแห่งความสุขได้อย่างไรนะครับยกตัวอย่างเช่น เอ่ออย่างที่ผมเล่าไปใน episode ล่าสุด เมื่อวานนะครับว่าคือเรื่องของ better wanting หรือว่าสิ่งอะไรล่ะที่คุณควรจะมีในชีวิตที่ทำให้คุณมีความสุขอย่างแท้จริงไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายยิ่งถ้าคุณออกกำลังกายมากขึ้นคุณจะมีสุขภาพดีขึ้นแข็งแรงขึ้นมีความสุขมากขึ้นทำยังไงดีล่ะคุณถึงจะบังคับตัวเองให้ออกกำลังกายได้ นะครับจัดสถานการณ์ไหมนะครับจัดสถานการณ์ให้มันให้คุณสามารถตัดสินใจออกกำลังกายง่ายๆยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่า คุณ คุณซื้ออุปกรณ์ออกกำลังกายไว้ที่บ้านเลยไหมแล้วก็ตั้งเอาไว้เลยแบบในจุดที่ใกล้ๆเลยนะครับให้พอคุณ กลับไปบ้านทานข้าวเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ย คุณสามารถที่จะเดินไปออกกำลังกายได้อย่างสบายๆง่ายๆเลยนะครับแล้วก็เครื่องออกกำลังกายมันต้องแบบพร้อมที่คุณจะสามารถเข้าไปออกกำลังกายได้ทันทีเสียบปลั๊กเสียบอะไรไว้เรียบร้อยแล้วไม่ใช่ต้องมานั่งแบบโอ้โหย้ายเครื่องออกกำลังกายไปในอีกห้องนึงแล้วก็เสียบปลั๊กต้องมานู่นนี่จัดแจงเยอะไม่ต้องทำให้มันพร้อมที่คุณแค่ก้าวเดินขึ้นไปกดสวิตช์เปิดออกกำลังกายลุยจบแบบนั้นอันนี้เรียกว่าคุณออกแบบสภาวะแวดล้อมหรือสิ่งแวดล้อมเพื่อเอื้ออำนวยให้คุณสามารถมีการกระทำในเชิงบวกที่คุณอยากจะเป็นมากยิ่งขึ้นได้นะครับ หรืออาจจะเป็นอะไรอีกดีล่ะเอ่อ episode ที่เราพูดถึง mind control นะครับพูดถึงเรื่องการที่คุณมี wandering mind หรือเป็นจิตใจที่มันวอกแวกคิดนู่นคิดนี่โดยที่คุณไม่สามารถควบคุมได้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ดี ทำยังไงดีนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำก็คือนั่งสมาธิ ทำอย่างนี้ดีไหมก็จดโน้ตเอาไว้ในโทรศัพท์มือถือคุณเลยนะครับให้มันตั้งเตือนทุกวันสมมุติคุณอยากจะนั่งสมาธิทุกวันนะครับวันละสิบนาทีตอนเช้าคุณก็ตั้งเตือนไว้เลยครับทุกวันเวลาแปดโมงเช้าอาจจะใส่ใน calendar คุณไว้ได้เลยก็ได้นะว่าทุกๆวันแปดโมงเช้าถึงแปดโมงสิบนาทีตอนเช้ามันคือเวลาที่คุณจัดสรรเอาไว้แล้วว่าคุณจะนั่งสมาธิจัดเอาไว้เลย นะครับอันนี้ก็เป็นต้นอันนี้เป็นวิธีการนะเพราะฉะนั้นวิธีที่หนึ่งนะครับ situation support คือจัดสภาวะแวดล้อมเพื่อเอื้ออำนวยให้คุณมีการกระทำที่คุณอยากจะเป็นให้ได้อย่างมากที่สุด อันที่สองครับเทคนิคที่ Professor Santos เขาแนะนำก็คือใช้เทคนิคที่ชื่อว่า WOOP W O O P W O O P WOOP มาจาก หนังสือที่ชื่อว่า Rethink Positive Thinking นะครับผู้เขียนชื่อว่า Gabriel เป็น นักจิตวิทยานะครับ Gabriel Oettingen นะครับ WOOP แปลว่าอะไรครับ WOOP มันมาจากสี่ขั้นตอนด้วยกันนะครับเป็นตัวย่อ W มาจากว่า think about your wish นะครับ ก็คือเหมือนกับเราตั้งเป้าอะนะครับว่าคุณ wish คุณหวังอะไรล่ะ คุณหวังจะมีร่างกายที่แข็งแรง คุณหวังจะเป็นคนที่สุขภาพดี ถึงแม้คุณจะอายุ สี่สิบ ห้าสิบ แล้วแต่คุณก็ยังสุขภาพดี เหมือนคนอายุ ยี่สิบ สามสิบ เป็นต้น อันนี้คุณ wish คุณหวังนะครับ คือมันต้องชัดมากๆเลย และอันนั้นเนี่ยมันต้องชัดมากๆว่าคุณ คุณตั้งเป้าอะไร คุณตั้งเป้าจะเป็นอะไร เมื่อไหร่ คุณต้องตั้งให้มันชัดมากๆ what when where why how นี่คือมันต้องเนี่ย สี่ ดับเบิลยู หนึ่ง เอช คือมันต้องชัดเจนมากๆนะครับ อันนี้คือขั้นตอนที่หนึ่ง คือ think about your wish ชัดเจนมากๆ เหมือน goal setting อะนะครับ ขั้นตอนที่สองครับ the best outcome ให้คิดถึงว่าถ้าคุณ ถ้าคุณสามารถบรรลุเป้าหมายของคุณอันนั้นได้แล้วเนี่ย ผลลัพธ์ดีๆ ที่มันเกิดขึ้นได้แบบดีที่สุดเลยมันจะเป็นอะไร ลองนึกภาพ เฮ้ย คุณยังมีร่างกายที่แข็งแรงมากๆ ถึงแม้คุณจะอายุ สี่สิบ ห้าสิบ แต่คุณก็ยังคงเป็นคนที่สามารถที่จะ โอ้โห สามารถที่จะไปวิ่งมาราธอนได้ คุณยังสามารถแบบวิ่งเล่นกับลูกได้อย่างเต็มที่ คุณสามารถที่จะเที่ยวทั่วโลกได้ แม้คุณจะอายุ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ แล้วก็ตาม แบบนี้เป็นต้น ให้คิดสิ่งนั้น the best outcome ไว้ในใจเลย เพราะอะไรครับ เพราะว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันจะเป็นตัวกระตุ้นคุณครับ ให้คุณมีแรงที่คุณอยากจะไปบรรลุสิ่งนั้น ให้คุณอยากจะได้สิ่งนั้นมาจริงๆ เพราะสิ่งนั้นแหละมันเหมือนเป็นแม่เหล็กอะ ไอ้แม่เหล็กตัวนั้นมันต้องชัดเจนมากๆในใจของคุณนะ แม่เหล็กตัวนั้นมันต้องชัดเจนมากๆ เพื่อมันจะกระตุ้นให้คุณสามารถที่จะผลักดันตัวเอง ให้ทำสิ่งสิ่งนั้นในทุกๆวันอย่างต่อเนื่อง อย่างต่อเนื่องนะครับ ขั้นที่สองคือ the best outcome คือ O นะครับ outcome ตัวที่สามครับ potential obstacle คือไม่ใช่แค่คุณถึงคิดถึง best outcome เนาะ ไม่ใช่ให้คิดแค่ว่า เฮ้ย คุณจะได้ผลลัพธ์อย่างดีเยี่ยมอะไร แต่ให้คุณคิดถึงอุปสรรคด้วยนะครับ O ตัวที่สองก็คือ obstacle นะครับ potential obstacle หรืออุปสรรค ให้คุณนึกถึงว่า เฮ้ย มันจะมีอุปสรรคอะไรบ้าง การที่คุณจะมีร่างกายแข็งแรง คุณต้องออกกำลังกาย เอ่อ สัปดาห์หนึ่ง ห้าวันต่อสัปดาห์ ครั้งละ สามสิบ นาที อะไรคืออุปสรรคบ้างนะครับ ให้คิดออกมา อะไรที่มีโอกาสที่มันจะเป็นอุปสรรคคุณบ้าง เช่น เฮ้ย คุณอาจจะมีงานยุ่งงานเข้า กลับบ้านดึก กลับมาเสร็จปุ๊บกินข้าวก็เหนื่อยแล้ว อ่ะ อันนี้เป็นต้น อันนี้อันที่หนึ่ง อันที่สอง เฮ้ย อาจจะมี เอ่อ นัดกินข้าวกับเพื่อนนะครับ นัดเพื่อนบ่อย เพื่อนชวนกินข้าวอะไรแบบเนี้ย คุณก็ไม่มีเวลาที่จะกลับมาออกกำลังกายได้ กลับดึก อ่า ก็คิดไปเรื่อยๆ คิดไปสักสิบข้อนะครับ ให้มันมีตัวเลือกชัดเจนเลยว่านี่แหละคืออุปสรรคที่มันมีแนวโน้มสูงมากเลย ที่มันจะเกิดขึ้นได้นะครับ พอคุณคิดเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ย มาสู่ขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่สี่ เขาเรียกว่า your if then plan นะครับ if then plan หมายถึงอะไรครับ หมายถึงว่าใน สิบ อุปสรรคอันนั้นที่คุณ list ออกมานะ อุปสรรค สิบ ข้อที่มันมีแนวโน้มสูงมากๆเลยครับ ที่มันจะเกิดขึ้นได้ที่มันจะกันคุณไม่ให้คุณไปสู่เป้าหมายอันนั้น ให้คุณ if then นะครับ ให้คิดว่า โอเค if ถ้าเกิดสิ่งนี้ขึ้นนะครับ ถ้าเกิดสิ่งนี้ขึ้น คุณจะจัดการมันอย่างไร เช่น ถ้าคุณต้องกลับบ้านกลับบ้านดึก คุณจะทำยังไง ให้คิดไว้ล่วงหน้าเลยครับ ถ้าคุณจะกลับบ้านดึก คุณจะ เช่น คุณจะอาจจะเป็น คุณจะเปลี่ยนมาเป็นออกกำลังกายตอนเช้าแทน คุณจะตื่นเช้าขึ้น หรืออาจจะเป็นว่าคุณจะยังคงออกกำลังกายแต่ออกกำลังกายเอออาจจะสั้นลงนะครับ เป็นต้นให้คิดถึง if then เอาไว้เลยคิดแผนการรับมืออุปสรรคเหล่านั้นไว้ ลองนึกภาพก็คือว่าถ้าคุณมีแผนการรับมืออุปสรรคในทุกๆข้อเนี่ยสิบข้อเอาไว้แล้วเนี่ยแปลว่าเมื่ออุปสรรควันนั้นเกิดขึ้นจริง คุณจะมีแผนรับมืออยู่ในใจละ คุณจะไม่ถอดใจกับการลงมือทำหรือว่าถอดใจกับสิ่งนั้นไปง่ายๆ เพราะคุณคิดวิธีการรับมือกับมันไว้แล้วนะครับ อันนี้คือขั้นตอนที่ สี่ คือ if then plan เพราะฉะนั้น Professor Santos เขาบอกว่าวิธีนี้เจ๋งมากได้ผล มีงานวิจัยออกมารองรับนะครับว่าคนที่เอา WOOP ไปใช้เนี่ยนะครับมันจะมีโอกาสและมีแนวโน้มมากๆที่วัดได้เลยนะว่าเขาสามารถเปลี่ยนพฤติกรรมไปบรรลุเป้าหมายที่เขาต้องการที่จะไปบรรลุเนี่ยได้มากกว่าคนที่แค่ตั้งเป้า แล้วก็โอเคฉันจะพยายามแค่นั้นไม่พอ มันต้องคิดให้มันครอบคลุมทั้ง สี่ ข้อนะครับ ทวนนะครับ Think about your wish goal setting ตั้งเป้าหมาย อันที่ สอง the best outcome คิดถึงผลลัพธ์ดีๆ ที่คุณจะได้จากการบรรลุเป้าหมายตัวนั้น ข้อที่ สาม ครับ potential obstacle หรืออุปสรรคต่างๆ ที่มันจะเข้ามาได้ ข้อที่ สี่ ครับ if then plan แผนการรับมือ รับมือกับอุปสรรคที่มันจะเข้ามานะครับ โอเคสองเทคนิคครับ ก็จบแล้วครับ ทั้ง สอง เทคนิคนี้เนี่ยมันอยู่ในหัวข้อที่ว่าอะไรล่ะคือกลยุทธ์ที่จะทำให้คุณสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ปรับเปลี่ยนนิสัยตัวเอง เพื่อทำให้ตัวคุณเองนั่นแหละ มีความสุขมากยิ่งขึ้นได้ในแต่ละวันนะครับ โอเค เนื่องจากตอนนี้เป็น episode สุดท้ายนะครับ ผมก็อยากจะขอสรุปรวบทั้ง ห้า episode ที่เราพูดคุยกันมานะครับ ว่าในคอร์สออนไลน์ของ Yale University Professor Santos สอนเรื่อง The Science of Well-being เนี่ยนะครับ ผมขอสรุปรวบรัดเลยนะครับ ใน ห้า episode นี้เนี่ยพูดเรื่องอะไรกันบ้างนะครับ ย้อนกลับไปที่ episode แรกที่ผมเล่านะครับ ผมเล่าถึงเรื่องของ misconception เกี่ยวกับความสุขนะครับ ความเชื่อผิดๆ ความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับความสุขนะครับ คนมีสิ่งที่เรียกว่า miswanting คนมีความคิดว่าถ้าฉันมีเงินเยอะๆ ฉันมีตำแหน่งสูงๆ ฉันมีรถแพงๆขับ ฉันมีสิ่งของนู่นสิ่งของนี้เยอะๆ มันจะทำให้ฉันมีความสุขได้อย่างยั่งยืนในระยะยาว ซึ่งมีงานวิจัยออกมายืนยันว่าสุดท้ายละ สิ่งนั้นมันไม่ได้เป็นการการันตีเลยว่ามันจะทำให้คุณมีความสุขได้ในระยะยาว สิ่งนั้นไม่ใช่เลย คุณมี misconception อยู่ นะครับ ต่อมา episode ที่สอง ผมเล่าถึงเรื่องว่าทำไมทำไมคุณถึงมี bias แบบนั้นทำไมคุณถึงมี bias ว่าการที่คุณมีเงินเยอะๆ คุณมีรถแพงๆ ของหรูๆหราๆนะครับ กับสิ่งของรอบๆตัวคุณ มันจะทำให้คุณมีความสุข เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าความนึกคิดของคุณเนี่ย มันไม่ได้คิดเป็นเชิงมูลค่าที่แน่นอน มันคิดเชิงเปรียบเทียบนะครับ คุณสมมติเงินเดือนคุณเนี่ยนะครับ ไม่ว่าคุณจะมีเงินเดือนเท่าไหร่ คุณอาจจะมีเงินเดือนแสนหนึ่ง แต่เมื่อมีคนมาถามคุณว่าจริงๆ แล้วคุณมีความต้องการเงินเท่าไหร่ คุณจะมีความต้องการเกินไปกว่าเงินเดือนที่คุณมีณปัจจุบันไปกว่านั้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ตลอดเวลา ไม่ว่าจะคุณมีเงินเดือน หนึ่ง ล้าน คุณก็อยากต้องการมีเงินเดือนหนึ่งล้านสี่แสนบาทเป็นต้นนะครับ ความต้องการไม่สิ้นสุดครับ เพราะว่าความต้องการของคนเป็นเชิงเปรียบเทียบ และเปรียบเทียบกับคนโน้นทีคนนี้ทีกับเพื่อนคุณ กับคนรู้จักคนโน้นคนนี้ข้างบ้านคุณเป็นต้นนะครับ อันนี้เลยทำให้ episode ที่สองผมพูดถึง bias อะไรล่ะ นี่แหละคือเหตุผลที่ทำให้เกิด bias ขึ้นได้ episode ที่สาม ผมพูดถึงวิธีการ overcome bias ครับ เราจะเอาชนะ bias หรือความคิดผิดๆแบบนั้นได้ยังไงนะครับทำได้หลายอย่างครับ ลงทุนกับการสร้างประสบการณ์ดีกว่าซื้อสิ่งของต่างๆนานา ซื้อประสบการณ์ดีๆให้กับตัวคุณ ประสบการณ์นั้นๆ มันจะทำให้คุณย้อนกลับมามีความสุขได้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า มีความสุขได้อย่างต่อเนื่องในหลายๆครั้งนะครับ มากกว่าสิ่งของ ซึ่งคุณจะเคยชินไปกับมัน และคุณก็จะรู้สึกเบื่อหน่ายจนได้ท้ายที่สุดครับ โอเค แล้วก็วิธีการ overcome bias มีอีกหลายทางไม่ว่าจะเป็น gratitude ความรู้สึกขอบคุณนะครับ เป็นต้น โอเค episode ที่สี่ ผมพูดถึงเรื่อง better wanting นะครับ episode เมื่อวานนี้เอง ซึ่งอะไรล่ะ สิ่งของอะไรล่ะที่ถ้าคุณมีสิ่งนั้นเนี่ย มันจะดีกว่าการที่คุณมีรถหรูๆ รถแพงๆ นะครับ นาฬิกาแพงๆ ของหรูหราของฟุ่มเฟือยต่างๆ สิ่งนั้นที่คุณควรมีจริงๆ แล้วมันคือเรื่องของ signature strength เอาจุดแข็ง คุณต้องรู้จักพรสวรรค์ของคุณนะครับ คุณต้องมี คุณต้องมีจุดแข็ง คุณต้องสร้าง strength จุดแข็งของคุณขึ้นมา มันจะทำให้คุณทำงานใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมากขึ้นได้นะครับ ให้คุณมี flow เยอะๆในแต่ละวันนะครับ ให้มีมีสภาวะลื่นไหลในแต่ละวันเนี่ย คุณมีสภาวะลื่นไหลเกิดขึ้นบ่อยครั้งแค่ไหน ยิ่งคุณมีบ่อย มันจะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นได้ในแต่ละวันนะครับ ให้คุณมี social connection มีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบๆตัวคุณ มี kindness ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มี mind control นะครับ สามารถควบคุมจิตใจของคุณได้ ไม่ใช่วอกแวกไปโน้นทีทางนี้ทีให้อยู่กับปัจจุบัน และสุดท้ายเลยคือร่างกายที่แข็งแรงนะครับ แข็งแรง นอนหลับสบาย นอนหลับอย่างเต็มที่ ออกกำลังกาย มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ โอเค ทั้งหมดนี่แหละครับ คือ สี่ episode แล้วก็ episode วันนี้คือที่ ห้า ก็คือกลยุทธ์ที่คุณจะเอา สี่ episode ก่อนหน้าเนี่ย เอามา put it into action take action ไปกับมันนะครับ ก็ครบสมบูรณ์แล้วครับ กับคอร์สอันนี้ The Science of Well-being เป็นหนึ่งในคอร์สที่ ผมคิดว่าผมได้อะไรกับมันเยอะนะนะครับ แล้วก็ผมคิดว่าตอนนี้เองเนี่ยผมต้องเอามันไปลงมือทำละ ต้องเอามันไป take action ละนะครับ มากเสียกว่าการที่ผมมาแบ่งปันตอนนี้ในทั้งห้า podcast ทั้งห้า YouTube เนี่ยผมต้องเอามันไปลงมือทำด้วย แล้วคุณล่ะ ขอเชิญชวนนะครับ ให้คุณลงมือทำมันจะทำให้คุณมีความสุขได้มากขึ้นในแต่ละวันนะครับ ก็ถ้าชอบนะครับ ก็ท้ายนี้ก็กดไลค์ให้กำลังใจผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กด subscribe Start with Wai Podcast เอาไว้ด้วยครับ เพื่อไม่พลาดตอนดีๆ ตอนถัดไป วันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามกัน สวัสดีครับ